ครับ สวัสดีครับ ผม โจนะครับ หรือว่าเพื่อนๆเรียกว่าแอดมินโจนะครับ ผมเป็นแอดมินเพจรถแต่งเล็กๆเพจหนึ่งนะครับ ก็ชื่อว่าเพจ eg6thailand นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนะครับ นี่ก็เป็นเบาะ Recaro SR3 นะครับ เป็นงานไทย นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการซักเบาะแบบบ้านๆนะครับ ด้วยอุปกรณ์แค่ไม่กี่อย่างนะครับ แต่ว่า จะลองทำดูเหมือนกัน <laughs> เห็นรีวิวในเว็บในเน็ตมาเยอะแล้ว เดี๋ยวจะลองทำดูเองแล้วกันนะครับ ว่ามันจะสะอาดจริงไหม ขาวใสจริงหรือเปล่านะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันครับ อุปกรณ์นะครับ ตัวอุปกรณ์ก็จะมีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะ1เครื่องนะครับ เป็นขนาด110 บาร์น่าจะนะ ประมาณนี้ แล้วก็ฟองน้ำมันเก่าๆนะครับ ที่ไม่ได้ใช้แล้วแปรงสีฟันก็เช่นกันนะ แล้วก็จะมีแปรงขนอ่อนนะครับ นะย้ำนะครับว่าต้องอ่อนนะ แล้วก็จะมีแฟบ ครับ ไม่ผิดครับแฟบแน่นอน แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูขั้นตอนนะครับ ง่ายๆครับ เอาเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงฉีดไปที่เบาะเลยครับ ฉีดโดยตรงเลย ฉีดไปเลยครับชโลมให้ทั่วให้เปียกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาลงแฟบกัน ในส่วนนี้ต้องให้ทั่วนะครับให้ชุ่ม ที่สำคัญ แต่ต้องแรงครับ หน้าฝนอย่าไปทำนะครับแนะนำ นี่นะครับเป็นความลับของเชียงกงด้วยเชียงกงก็ซักเบาะตัวนี้ให้กับเรามาเหมือนกัน นี่นะครับดู เนื้อ นี่นะครับขาวเลย แค่ฉีดนะครับเนี่ยยังไม่ได้ฟอกยังไม่ได้อะไรเลย เผลอๆไม่ต้องถูด้วยซ้ำ คราบเหงื่อ ฟองเยอะมาก สังเกตนะครับ ลองสังเกตดู ฟองไหม ครับนี่แป๊บเลย ครับใส่แปรงนะครับ ใส่แปรงถูครับ ลงไปเลย เบาๆนะ ไม่มั่นใจว่าอาจจะเกิด ขุยหรือว่าอะไรได้ก็ฟองน้ำดีกว่า สำหรับคนใจถึงนะครับ ใจไม่ถึงอย่าไปพึ่งใจเย็น <laughs> ไม่รู้ครับคลิปนี้เน้นฮาหรือว่ามันจะขึ้นลาเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ <laughs> อีก 3-4 วันรู้ผล ให้ทั่วนะครับก็ข้างล่างก่อนก็ได้แล้วข้างบนก็ได้ แต่ก็พยายามไล่จากข้างบนลงล่างจะดีกว่า นะคร่าวๆไปก่อน ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงไล่น้ำอีกทีนะครับ เน้นนะครับว่าถูทุกจุดนะเอาไปทุกจุดเลย แปรงสีฟันเดี๋ยวเราก็มาถูตามลงตามร่องนี่นะแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปดูอีกทีตอนฉีดน้ำออกนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับ ตอนการไล่น้ำนะครับ เมื่อกี้เราลงแป๊บแล้วก็ขัดอะไรเรียบร้อยแล้ว อันนี้นะครับ ก็ปรับหัวนะครับ อยู่ประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณ1 นิ้วถึง2 นิ้วนะแล้วเดี๋ยวเราก็มาไล่น้ำนะครับ ไล่จากด้านบนก่อนแล้วไล่ลงไปข้างล่างนะครับ แล้วส่วนด้านนี้ก็จะเอาด้านนี้ก่อนแล้วเข้ามาด้านในนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเก็บงานตรงซอกนี้อีกทีเดียว นะครับ ตอนนี้ครับประมาณนี้ครับ พยายามไล่แฟบออกให้มากที่สุดนะครับ ออกให้มากที่สุดแล้วเดี๋ยวเราจะตากแดดกันอีกทีนึง โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเราดูตอนขั้นตอนการตากอีกทีนึง นี่นะครับ หลังจากที่เราฉีดไล่แฟบ อะไรเรียบร้อยแล้วนะ ก็มาตากนะครับ ในลักษณะตัว V นะ วางเบาะในลักษณะแนวตัว V แล้วเดี๋ยวพอ นั่นเราก็กลับพลิกด้านเอาเองนะครับ ก็พิจารณาตามความสมควรเนาะแดดแรงขนาดไหนก็ลองดูนะครับ ซักได้ก็มาซักกันเถอะ ซัก ปีละครั้งหรืออะไรงี้นะครับ นี่แดดแรงหน่อยเนาะโอเค นะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ